สวัสดีครับผมมนพูนแก่นปักครับเกษตรกร ผสมผสาน ทำทุกอย่างครับหลายสิ่งหลายอย่างอย่างละเล็กละน้อยครับ ทำไว้อยู่ไว้กินครับผม วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาชมมาดูวิธีการเลี้ยงตั๊กแตนของผมครับผม แบบบ้านๆก็คือเลี้ยงไว้กินครับตอนนี้ไม่ยังไม่ถึงกับการค้าขายนะครับเพราะว่ามันยังไม่เยอะเพราะว่าก็เพิ่ง หัดฝึกเลี้ยงเองครับยังไม่ได้ ทำเป็นอาชีพ ครับ สิ่งสำคัญที่ผมประสบมาที่ ที่เลี้ยงมายังไม่ถึง ยังไม่ถึงครึ่งปีหรอกมั้งครับพี่น้อง เขาเพิ่งจะเริ่มเลี้ยงได้นิดหน่อยเองประมาณ สามสี่เดือนนะครับประมาณนี้แหละครับ ปัจจัยสำคัญของเขาก็คืออาหารของเขาครับพี่น้องหญ้า หญ้าครับ นี่ก็คือสวนหญ้านีเปียที่ผมปลูกไว้ให้เขา แต่ก็ยังไม่พอครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เก็บไปหลายรุ่นแล้วครับเนี่ยให้เขากิน เราต้องมีหญ้านะครับ มีหญ้าไว้ให้เขาด้วยที่สิ่งสำคัญการเลี้ยงตั๊กแตนครับ ก็กำลังเริ่มขยายพันธุ์หญ้าออกมาได้เป็นบางส่วนนะครับเพื่อขยาย หลังจากนั้นเราก็มาดูอุปกรณ์หรือว่าคอกคอกที่สำหรับไว้รองรับตั๊กแตนที่เราจะเลี้ยงนะครับ นี่ก็คือคอกคอกก็มีหลายแบบก็เป็นมุ้ง มุ้งสีฟ้ามีมุ้งขาวก็มีแล้วแต่เราจะเรียก ส่วนตัวของผมก็ เอาตามงบประมาณ ไว้ก่อนครับ มีคอกตักตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ แล้วเราก็มาดูตัวเล็กก่อนครับผมนี่ก็คือคอกคอกตัวเล็กครับพี่น้องตัวเล็กที่เพิ่งฟักออกตัวมาได้หนึ่งวันเนี่ยออกจากไข่มาได้หนึ่งวันเพิ่งจะเอามาใส่เมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง อยากให้ดีเอาข้างล่างเป็นพลาสติกนะครับพี่น้องเพราะว่าพลาสติกนี้มันถ้าตัวใหญ่มันขึ้นมามันจะเจาะตูดเจาะตูดผ้าไม่ขาด มันจะใช้ได้ประมาณครั้งสองครั้งนี่ครับ จะใช้ได้ดีพวกที่เป็น ไนล่อนอยู่ข้างล่างครับ จะดีจะดีกว่าพวกที่ไม่ใช่เป็นไนล่อนเป็นผ้าไปเลยถ้าตัวใหญ่มันจะเจาะแล้วเป็นรู แล้วรอบที่สองมันก็จะใช้ไม่ได้กับตัวเล็กมันจะออกจากรูไปหมดถ้าตัวเล็กครับผมมาดูตัวเล็กกันก่อนครับ นี่ก็คือตัวเล็กที่ฟักออกเมื่อคืนนี้ครับผม ที่ฟักออกจากตลับที่เราบอกไว้ฟักไว้ ตั้งได้หนึ่งวัน ยังออกไม่หมดนะครับอยู่ในตลับนี้ยังออกไม่หมดเขาจะฟักออกมาเรื่อยๆครับ มันก็เยอะเยอะนะครับแต่ที่เราเห็นมันบางๆตานี่ก็คือมันตัวเล็กถ้าถ้ามันใหญ่ขึ้นมันจะเยอะมากเลยครับ พวกที่ตัวเป็นสีขาวๆนี่เพิ่งจะออกใหม่ๆน่าจะออกเมื่อเช้านี่มั้งครับ ส่วนตัวตัวสีดำนี่ก็จะประมาณ ได้หนึ่งวันละมันแข็งมันเต้นกระโดดไปไกลแล้ว ครับนี่คือตัวเล็กของมันเราก็จะมาฟักไว้ที่ คอกที่มีผ้าใบมันจะมุดลงข้างล่างไม่ได้ ถ้าเป็นผ้าใหม่ก็ก็ว่าไปอีกอย่างอันนี้เป็นผ้ารอบสองแล้วคอกรอบสองใช้สองรอบแล้วครับ วันสองวันอาหารของเขาก็จะไม่ได้ให้เยอะเพื่อว่าเอาเอาไว้ให้เขา มาเล่นเฉยๆครับพี่น้องเขายังกินไม่ได้กินได้ก็ยังไม่เยอะแล้วก็เอามาวางไว้ให้เขาสักสองสามต้น เพื่อให้เขาได้ฝึกฝึกกินว่างั้นเถอะครับประมาณนี้ครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาจะกินเก่งเลยครับ ไม่ถึงกับอาทิตย์หรอกครับ นี่ก็คือคอกตัวใหญ่ครับผมที่พร้อมผสมผสมพันธุ์แล้วเขาจะไข่แล้วครับประมาณนี้เขาจะไข่แล้วครับ นี่คือคอกตัวใหญ่ ตอนนี้เขากำลังกิน กินหญ้าครับกินใบตองตอนนี้ยังไม่ได้เอาหญ้าให้ นี่แหละครับคอกคอกที่เป็นไม่ไม่ใช่เป็นพลาสติกเขาจะเจาะเขาจะเจาะก้นเป็นรูแบบนี้ครับพี่น้องเนี่ย โอ้โหเป็นรูผ้าขาด ครับ เราจะเจาะเป็นรู เป็นรูแหว่งอย่างนี้เลยครับ พอเราตัวเล็กมาใส่มันก็ใส่ไม่ได้แล้วเขาก็ออกลงข้างล่างไปครับ แล้วก็เราก็มีถาดวางใส่ทรายไว้ให้เขาไข่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม พร้อมที่จะไข่ก็มีอยู่สองคอกครับผมเนี่ยตัวใหญ่นี่ก็คือคอกนี้ตัวตัวคอกนี้ก็เอาหญ้าให้กินแล้วครับ เอาหญ้าให้กิน เพิ่งจะเอาหญ้าให้กินเมื่อสักครู่นี้ครับ อ๋อเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็มีถาดใส่ทรายชุ่มๆไว้ให้เขาไข่ เพราะช่วงนี้เขากำลัง ผสมพันธุ์กำลังจะไข่แล้วครับตอนนี้เขากำลังกินยิ่งแดดแรงเขายิ่งโตเร็ว แล้วกินหญ้าเก่งด้วยครับประมาณนี้ครับ นี่เขากำลังไข่ครับ เขาจะไข่ใส่ใส่ทรายที่เราเตรียมไว้ให้ครับผมก็ประมาณนี้ครับเลี้ยงตั๊กแตนไม่ได้ยากครับ มีคอก แล้วก็มีหญ้าไว้ให้เขากินด้วยประมาณนี้แหละครับ พอถึงเวลาเราก็จับจำหน่าย ขายครับผม ดูแลง่ายครับผมเลี้ยงตั๊กแตน ไม่ยากขอแต่มีหญ้าไว้ให้เขาปลูกหญ้าไว้เยอะๆไว้ให้เขาครับ ช่วงที่เขาวางไข่ ไข่นี้เราก็บำรุงเขาหน่อย ให้รำไปใส่ถาดไปเล็กๆให้เขากินด้วยครับ ครับผมก็ประมาณนี้แหละครับวิธีเลี้ยงตั๊กแตน สำหรับของมูลพูนแก่นปักครับ ยังไม่ถึงกับว่าฟาร์มทำในครัวเรือนเฉยๆครับเพื่อจะขยายออกไปเรื่อยๆครับผม ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ